อ้าวพี่ดิบอยครับไปน้องกด33เป็นเพื่อนหน่อยดิพี่หาห้องไม่เจอแล้วไม่เป็นอ่ะต่อยไม่เป็นอ่ะโอเคพี่กากกากเดียอะไรต่อยกูป่ะเอ้ยเดี๋ยวมองต่อยไม่เป็นอ่ะเพื่อนมาเด้อคแค่เพื่อนอ่ะเดี๋ยวบอยเพื่อนกูแคนเซิลแมทเงากูป่ะถามบินนะวะมาที่กาดมาเด้อแดนแดนใต้ขวาแดนใต้ขวาไม่กิน กู <étique> <ural> ไม่มีเหรียญทำไมกูต้นมึงด่ากูเลยก็ต่อยหรีไม่กล้าสภาพก็กูไม่กล้าต่อยฟรีไงอาเหรียญมาเหรียญ่าบินหาเหรียญอะไรฮะท่าบิ you've gone do when it comes to the grind through the wire right, matching and standing ให้นูัน้นมาไั่นี้ออมาไมออดตทามึงมันไส้กูจะเป็นนักตาแล้วทำอะไรกูดได้ไหมทำไมกูยังหายใจมันเป็นธรรมดาที่เคยจะกลีดชังเกลีดกันเยียดกันแต่อย่าเอามาเปลีกันตอนนี้มันอยาจะเป็นกูแตเอาจริงกูรับประกันว่าไม่มีใครจะทนได้ไวถ้าเราต้องเปลี่ยนกันตทินทายไปเอเีแคนดูดีนาให้ทูมินทยพ่ชว์เบดนยูาแน่นอนเหไ้พืมึงมาทไ้แค่มองเซอยู่เล่นกมันยังไมคุ้มที่จะตก็สโนเพนอมึงไป ทีพูดแต่มัดูเกินตัวลว่าดูเกินคุณแล้วไม่ได้เชิญชวนแต่เป็นมือนแลนที่มาเอิญกลัวไม่ได้บิรเอิญรัวแกเป็นไปตามธรรมชาติเราลองว่ยากจนม่มีทางแม่เนี่ยมันไ่เกี่ยวไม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 ่เกี่ยวเยเียม่ก่ยไม่เดียวี่ไม่ยกี่ไกไม่เ่มีไมกี่คำมือโยงไปกูทิ้งชีวิตเอาไว้ข้างหลังมันพอกู่กยวากวไมเ่ไเ่ว่ีีวว